เตะผิดอ่ะ
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยัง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 บ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อท่อมันท่อ
ราชาไก่โหชื่อมันก็โหดละราชาไพ่นี่นะ ราชาไพ่ มาเดี๋ยวผมจัดให้เจ็ดศูนย์อีกเกมหนึ่ง ผมว่ามันของจริง ปาดขวาเนี่ยไม่มีพลาด ตั้งแต่เล่นมาคือนัดเดียวตลอดนะครับทุกคน นัดเดียวตลอดตั้งแต่เล่นมาไม่เคยยิงสองนัด เอาเฮ้ย อยู่ไหนอะ เปิดโปรอยู่หรือเปล่าเนี่ยน้อง น้องครับ น้องไม่ได้เปิดโปรอยู่เหรอเนี่ยพี่ถามจริง อุ้ยว้าว พูดผิดพูดผิดพูดผิด ล่วงเม็ดเดียว บอกละ เม็ดเดียวนะครับ โหดจัด ใช่แล้วครับขอบคุณครับไม่ได้มาดูพี่ตู่นานแล้วสวัสดีครับพี่ชายลืมเปิดให้คอมเล่นทำยังไงครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเป็นคนดูนะครับแล้วก็ดึงผมขึ้นไปเป็นผู้เล่นนะครับผม ตามนี้ตามนี้เดี๋ยวผมเข้าไปเป็นคนดูนะครับ ตึงจัดขอบคุณครับ ตึงจัดจัดอ่ะขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยนะให้เข้ามาใครแชร์ขอให้หล่อๆน่ารักน่ารักสวยๆนะครับ มาดิ ลวง สอนทำบั๊กคอมหน่อย ที่ทำบั๊กคอมนะให้เราเอามือถืออ่ะเข้าไปในรหัสเราก่อนนะฮะรหัสที่เราจะเล่นนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเราอ่ะชวนเรา พอเพื่อนเราชวนเราปุ๊บใช่ปะ แล้วให้เราทำการ คือเราอ่ะค้างหน้าคอมไว้หน้า login อ่ะเข้าใจปะแล้วก็ถือโทรศัพท์ไว้กดเข้า login ในโทรศัพท์ให้เพื่อนชวนเราปุ๊บแล้วเราอย่าเพิ่งกดรับ เราเราเข้ากดไปในคอมแล้วก็เข้าไปกดรับในคอมนะครับให้ไวภายในสามวิสี่วินี่แหละ นั่นแหละแล้วมันก็จะไม่ขึ้นรูปคอมนะครับ นะพี่ผมเอาสุดฟุกครับฟุกเมื่อกี้ฟุกครับผม ไอ้บอกใครนะฟุกนะครับ ไอเขา เอาตายแล้วเหรอ <laughs> นัดเดียวเองนะ เฮ้ยตายแล้วเหรอ ไอเขียวมันตึงจัดอ่ะไอเขียวอ่ะมันโนหนึ่งอ่ะ ตัวตึงขอบคุณครับ ตึงจัดเลยเนี่ย ตึงมาก ตึงมาก ตึงกว่านี้ไม่มีแล้วในโลกใบเนี้ย เนี่ย เอาตายแล้วเหรอ นัดเดียวเองนะ ไม่ยิงเยอะครับ เปลืองกระสุนครับไม่ยิงเยอะ ดีค่ะสวัสดีครับ พี่ตูบอกนิ่มจัด กูตู่มันตึงครับ ยิงยังไงก็เข้าหัวครับผมนัดไหนก็เข้าหัว โทรศัพท์จะเอาอะไรมาสู้ โทรศัพท์ก็เล่นครับน้องชาย ไม่ใช่ไม่เล่นครับ โทรศัพท์ก็เล่นครับ <laughs> ไม่ยิงเยอะครับ ไม่ยิงเยอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าผมด้วยนะ เอาเลขห้องมาครับ เอาเลขห้องมาที่เตะผมเมื่อกี้ เตะผิดอ่ะ โอ้ my god แปลกๆตายได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ งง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  คือแบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจยิงหัวเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมตกใจอยู่เขาก็โดดมา เกินไปไหม เกินปุยมุ้ยอ่ะ มันเกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยครับ เจ็ดศูนย์สองเกมเลยเหรอ เฮ้ย ว้าว เฮ้ย เมื่อกี้มัวแต่สลับยาดมนะ <laughs> ตายแล้วเหรอ ไวเกิน